ข้าวผัดทูน่าจ้ะง่ายๆอร่อยอร่อย ข้าวคั่วจ้าสิพามาเฮ็ดข้าวผัด ทูน่ากระป๋องนี่แหละจ้ะ นี่เฮ็ดกับข้าวง่ายๆให้พ่อบ้านเป็นวันเสาร์นะเมื่อย ไปเฮ็ดสวนมานำล่ะ ข้าวผัดหม้อจ้ะ ผัดแล้วแบบนี้เราอบกระชีสเราก็สิแซ่บ จินตนาการเอาดอกจ้ะ ลืมเก็บต้นหอมมา จะได้ย่างอีกแล้วดิ หอมมาใส่ลงไปจ้ะ ก็สิผัดแบบง่ายๆบ่ยุ่งยากบ่ซับซ้อน ซับซ้อนบ่ได้บ่มีเวลา เดี๋ยวสิต้อง ไปจัดการสวน อัน ผัก ผักเองเพิ่นขึ้นเนาะ ที่คนไทยเพิ่นเก็บไปกิน ขึ้นคักขึ้นแนวมันคือบ่ไปขึ้นบางทีเขากินนั่นมันขึ้นอีหยังวะในสวน แห่ง ถอนแห่งขึ้นแห่งถอนแห่งขึ้น ง่ายเนาะมัน เขาลงอย่างเขาเย็น ใส่ที่ต้องได้ย่างไปสวน ไปเอา ต้นหอมมาอีก บ่ได้ใส่กระเทียมดอกจ้ะ เพราะว่า ถ้าใส่ หอมแล้วก็บ่ต้องใส่กระเทียมเพราะมันกินถ้าคนไทยใส่ครบสูตร มีอะไรอีกไหมที่คนไทยที่บ่ใส่ ตอนนี้สิมาปรุงรสด้วยจ้ะ ปรุงรสด้วย ซีอิ๊วดำที่ ปรุงเอง เอาคักๆเลย ทำจาก น้ำเชื่อมสตอไอ้บะแมนน้ำเชื่อมเชอรี่จ้ะ ที่จริงนี่ให้เบิ่งอยู่เพราะท่านจะเอ่อไป โหลดลงจ้ะ โอเค พริกลงจ้ะ รสดีเนาะ รสดี เกลือ รสดีรสซัวก็ว่ากันไป ไข่ ไข่จ้ะ ไข่สองฟอง มะเขือเทศลงจ้ะ เดี๋ยวสิไปสวนก่อนไปเก็บเอาต้นหอมก่อนจ้ะ หอมใส่จ้ะ ก็เป็นว่า ง่ายๆเสร็จสับเรียบร้อยจ้า เราจะไปเอาใส่ถ้วยใส่ซ้ำให้เพิ่นกินเขาเนาะ เป็น ง่ายๆนี่แหละจ้ะโอเคจ้ะ โอเคจ้ะข้าวผัดปลาทูน่าเฮาก็เสร็จแล้วแล้วจ้ะแต่บ่มีผักดอกให้เพิ่นไปซื้อบักแตงเพิ่นดันไปซื้อสุกินี่มาก็บอกว่าให้ไปซื้อบักแตงซื้อบักแตงเพิ่นดันไปซื้อแม่งอันนี้มา เพิ่นก็สิเอาไว้แกงเท่านั้นตัวเนาะ โอเคจ้ะ แค่นี้ก็แซ่บแล้วล่ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้ะ